ดูโฮมทูโกสาขาคลอง4 สวัสดีคร
โตโกสาขาของสี่สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับผมครับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ก็ อยากจะสื่อสารประชาสัมพันธ์นะครับกับ ลูกค้านะครับฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับ ที่อยู่ในร้านนะครับ สำหรับ สินค้าโปรโมชั่นนะครับลงเมลนี้นะครับมีสินค้าที่ขายดีนะครับและมาแนะนำลูกค้านะครับ โปรโมชั่นนี้นะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวให้พี่แจ๊คแนะนำก่อนครับผม
ครับผมก็โปรโมชั่นนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับ ช่างถูกใจนะครับผมรถใหญ่เตรียมหลังคารับหน้าฝนนะครับ มีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกนะครับก็จะเป็นนะครับ เมื่อซื้อสินค้าครบ800 บาทนะครับลูกค้าจะได้ส่วนลดนะครับท้ายใบเสร็จนะครับ50 บาทครับ และเมื่อซื้อสินค้าครบ 1,200 บาทนะครับลูกค้าก็จะได้ส่วนลดท้ายใบเสร็จนะครับ80 บาทนะครับ คูปองส่วนลดนะครับจะใช้ใน เป็นบิลถัดไปนะครับเมื่อ และสินค้าราคาพิเศษสินค้าเราสมาชิกนะครับมี เยอะมากมายเลยครับผมเดี๋ยวลองให้ป๊อปให้น้องแนะนำหน่อยครับ
ก็ สินค้าขายดีนะครับเดี๋ยวให้น้องนะครับ เลือกมาหนึ่งอย่างนะครับสินค้าขายดีของแผนกตัวเอง สินค้าลงเมลนี้นะครับจะเป็นไฟ โซลาร์เซลล์นะครับสำหรับ ล่อแมลงนะครับตัวนี้มีรีโมทเปิดปิดนะครับรับพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็เก็บพลังงานแบตได้นะครับ ของแผนกน้องพลอยมีไฟอีกไหม ไฟราคาพิเศษเท่าไหร่ ชูหน่อยครับชูหน่อย ราคาพิเศษอยู่ที่99 บาทนะครับตัวนี้เป็นแสงสีขาวครับ9 วัตต์นะครับ
ใช่ครับ
ราคาพิเศษนะครับ99 บาท
ของเกษตรสวนครับจะมีสายยางครับตัวนี้ใช้ดีนิ่มมากครับของทอครับ อันนี้ความยาวอยู่ที่นะครับ20 เมตรนะครับผม ราคาปกติก็อยู่ที่ 1,381 บาทนะครับ ลดเหลือ 1,150 บาทครับมีปุ่มปรับหลายระดับหลายหัวนะครับตัวนี้ใช้แรงมากครับ และยังไม่พอตัวนั้นครับยังมีอะไรอีกนะเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ
มีเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ เครื่องใช้ไฟฟ้า ตัวนี้เป็นเครื่องปั่นนะครับ เครื่องปั่นน้ำผลไม้นะครับแล้วก็ ปั่น ใช้งานเบาๆครับ ราคาประหยัดอยู่ที่690 บาทครับ สำหรับ พ่อบ้านแม่บ้านรักสุขภาพปั่นน้ำผลไม้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีกระทะไฟฟ้านะครับ
นี่เลยครับเตาแม่เหล็กครับฟินิกตัวนี้นะครับลดราคาไปเหลือ499 บาทนะครับตัวนี้ใช้ดีนะครับผมกำลังไฟอยู่ที่ 1,300 วัตต์ครับแรงดันไฟอยู่ที่220 โวลต์นะครับความ และยังไม่พอนะครับ ก็ยังมีเนี่ยครับตัวจี๊ดเลยครับกระทะไฟฟ้า10 นิ้วนะครับ ตัวนี้เหมาะกระทะนี่เคลือบเซรามิกนะครับ ไม่ติดกระทะได้ครับตัวนี้ ราคาอยู่ที่490 บาทครับลูกค้า
ครับแล้วก็ มากับสินค้านะครับ เครื่องใช้ภายในบ้านนะครับ เดี๋ยวให้น้องอ้ำเป็นคน แนะนำว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตะกร้านะครับ
นี่
เป็นที่คว่ำจานนะครับ มีฝาปิดนะครับ นี้ราคาโปรโมชั่นนะครับ219 บาทนะครับ คว่ำจานคว่ำช้อนนะครับพลาสติกแข็งแรงทนทานนะครับ ต่อไปครับผม
นี่เลยครับ
ข้ามมาบันได
บันไดครับผมสแตนเลส ของแนทนะครับ ตัวนี้ มี4ชั้นนะครับ มี2ทางนะครับ ราคาตัวนี้อยู่ลดแล้วนะครับ เหลือ 1,209 บาทครับ
ชั้นวาง อ๋อไม่ใช่799 บาทนะครับ เป็นสีฟ้าขาวนะครับ สวยงามครับผม กว้างนะครับ มี3ชั้นนะครับ ราคา799 บาทครับผม แล้วก็มีตะกร้า ครับ
แล้วก็ใส่ผ้า
ตะกร้าใส่ผ้านะครับ139 บาทครับ พิเศษเลย ถุงดำ นะครับทุกบ้านต้องใช้อยู่แล้วตัวนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับ ซื้อ1แถม 1ราคา79
ใช่ครับ
บาทครับผมซื้อ1แถม1นะครับ เชิญชวนนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ สินค้านะครับ เข้ามาเลือกซื้อเลือกหากันที่ดูโฮมได้เลยนะครับผม ตอนนี้ของเรานะครับ โปรโมชั่นพิเศษนี้จะอยู่ถึงวันที่
25 พฤษภาครับผม
ครับ ก็วันนี้ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม ดูโฮมทูโกสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม